ตำผักรวมพี่น้องตำบักแตงใส่ผักรวมผักสดจ้า นี่ โอเคโอเคได้เลย อีกแล้วจ้าตำผักสดผักรวมพี่น้อง ตำบักแตงใส่ผักสด ผักที่มะดามแบบว่ามันเป็นมิกไหมคะสำหรับผัด บัดนี้ผัดบ่เมิดมันเหลือมาดามมันยั่วใส่กันพี่น้องแซ่บคือเก่าค่ะแซ่บแซ่บแซ่บจวดมาสวบน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้า ตำแตงผักรวมจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ผู้สู้คน <laughs> มาพี่น้องมากินตำบักแตงมาสวบตำบักแตงใส่ผักรวมมิตรน้ำมาดามค่ะพี่น้องค่ะผักรวมมิตรนี่คือ ผักที่มันเหลือจากมาดามผัดใส่ มีเหลืองไข่ตะมือนั่นแหละค่ะพี่น้องจ้าแล้วมาดามก็เลยมาตำมาสัวใส่กันเลย มาเลยค่ะแซ่บๆน้ำกัน นะคะ เป็นตำ ผักสดนะคะบักแตงกับสดอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาผักชีล้อม แซ่บพี่น้อง ยัวๆใส่เรื่องตำบักหุ่งเลยล่ะ นะคะมีถั่วงอกกะหล่ำ มีน้ำหนันมดผักสด มาดามปาดแฮมซะน้ำแฮมสามีเหลืออยู่ หน่อยหนึ่ง สดน้ำ พี่น้องเลย ตำผักสด แซ่บอยู่ด้วยพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกนัวๆ น้ำเพิ่ม พี่น้องก็เห็นน้ำมันเนาะ อยากให้เห็นอยากให้สดน้ำกวดๆ วันนี้เห็นหน้าเห็นตากันไปเลยค่ะ ทำยังไง Spicy salad สลัดของแท้บัดนี้ หอมล้อมก็แซ่บๆหัวหอมล้อม ล่าเฮ็ดหยังลูก ไม่ได้เว้าเลยนะพี่น้องแซ่บอีหลี ยัดไม่นี่ล่ะคนยังล่ะลูก แซ่บไหมพี่น้อง ว่า ต้องกินกับข้าวแล้วเนี่ยเพราะว่าต้องตำเผ็ดจังหน่อย คุณน่ะน้ำมันพี่น้อง หาดน้ำลงไปสดพร้อม แซ่บพี่น้องคำยังไง มีแต่ผักเลยพี่น้อง บักแตงบักเขือเทศตัวงอก แม่นมั้ย เอามาดัดแปลงเฮ็ดกินพี่น้องจ้า แล้วเราก็บ่ต้องกินผักสดหลายเพราะว่าเราตำลงในนี้แล้วแซ่บ คนนั่ง น้ำปลาแดกนัว นัวคักนัวเนี่ย นัวน้ำผงชูรสน้ำหอม ตำใส่พริกแห้งพริกสด แซ่บจวด พี่น้องเอ้ย
Now look, you can make it even longer.
จ้า เดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนลูกแม่กินข้าวก่อน น้ำมันพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง คือดึงออกกันละลูก ฟิกให้แม่เลย ห้างของแม่แล้ว ไม่เซลฟี่อ่ะ ส่วนน้ำปลาแดกพี่น้อง เผ็ดสะใจตายบ่ไว้รัดมือ <laughs> กินต้านไปพี่น้องอ่ะ
What do you mean use this? What do you mean use this?
มาหอมเนี่ย อีแม่หอมบ่หอมบ่
That's pink and that's black.
เออหอมปลาแดกอีแม่บ่
What?
มาหอม
You got you
เงียบก่อน
me pink, me black.
ช่วยเขา พี่น้องเอ้ย ลองให้กินเบิ่งเด้อ ตำผักรวม ผักมาดามซื้อมาผัดมันเหลือมันบ่ ยั่วใส่กับตำบักแตงเลย แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง
Okie dokie, cat.
พี่น้อง บกว่า แซ่บหลายอ่ะ ท้องยังห้องอยู่ <laughs> กินอยู่ปานใดก็ห้องท้อง ท้องห้องมันกินกระตือห้อง
Mommy, look, I'm on a horse.
เอาใส่โทรศัพท์อีหล่าสิล่ะ
Huh?
ใส่โทรศัพท์อีหล่า โอ้ เผ็ดแซ่บ พี่น้องจ๋า